หลังจากที่พระเอกและก็ท่านโสภิตทั้งสองได้ทำการดูดซับเสริมความแข็งแกร่งใช้เวลาในการพักผ่อนในหุบเขาแห่งนี้ จนครบไประยะเวลาหลายวันแล้วนะครับ ในตอนนี้พวกเขานั้นก็คิดว่าจะต้องมุ่งเดินทางออกไปจากป่าแห่งนี้เหมือนกัน โดยจุดมุ่งหมายของพระเอกก็คือกลับไปที่นิกายเฟยชิงนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่ท่านโสภิตก็ได้กลายเป็นศิษย์สาวกหรือว่าท่านโสประจำนิกายเฟยชิงของเขาแล้ว ในตอนนี้ก็คงจะต้องแนะนำตัวให้กับเหล่าท่านโสคนอื่นได้รับรู้ เพื่อให้ท่านโสตงหรือว่าท่านโสภิตได้กลายเป็นท่านโสประจำนิกายเฟยลิงอย่างเต็มตัวนั่นเองนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะได้มุ่งเดินทางกันกลับไป แถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่นิกายแล้ว ในตอนเองก็จะมีเหล่าศิษย์สาวกมากมายนะครับ พวกเขานั้นก็ได้กล่าวเคารพชื่นชมพระเอกนะครับ พอได้เจอพระเอกพวกเขาก็ต้องรีบโค้งคารวะท่านผู้นำของพวกเขาเลยในตอนนี้นะครับ แต่สิ่งที่พวกเขานั้นตกใจไปมากกว่าเดิม เพียงแค่ระยะเวลาไม่นานเท่านั้น พระเอกนั้นก็ได้พาใครบางคนมาด้วยนะครับ แถมชายคนนี้ถึงแม้ว่าจะดูชายชราแก่ๆนะครับ แต่ว่ากลิ่นอายออร่าพลังที่ได้ปลดปล่อยออกมานั้น พวกเขารับรู้ได้เลยว่าคนคนนี้แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เพราะก็ได้ยอมรับนับถือให้พระเอกนั้นเป็นเจ้านิกายของพวกเขาอยู่แล้ว พวกเขาก็ไม่ได้คิดที่จะคัดค้านอะไรนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่ก้มเคารพพระเอก ก่อนที่พระเอกนั้นจะได้เดินจากพวกเขาไป โดยพระเอกก็ได้กลับมาหาน้องสาวของเขานะครับ จะเป็นทางด้านของพี่สาวฟาง รวมถึงแม่นางลู่ซินถงนะครับ ซึ่งตัวเธอในตอนนี้ก็รู้สึกเป็นห่วงพระเอกมาก เพราะหลังจากที่พระเอกนั้นได้หายไปหลายวัน ในตอนนี้ก็ต้องรีบเข้ามากอดพี่ชายของเธอเลยนะครับ แถมเมื่อทั้งสองได้เจอกับท่านโสภิตแล้ว พวกเขานั้นก็รู้ได้เลยนะครับว่าท่านโสภิตมีกลิ่นอายออร่าพลังที่แข็งแกร่งนั้นปลดปล่อยออกมา แม้ว่าพวกเขานั้นจะรู้สึกเกรงกลัวก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่พี่ชายของเธอหรือว่าพระเอกนั้นพามาด้วย เกรงว่าก็คงจะต้องเป็นคนดีเหมือนกันนะครับ พวกเขาก็เลยไม่ได้เกรงกลัวหรือว่าคิดอะไรไปมากกว่านั้น ทางด้านของท้าวโสภิตที่ได้เห็นแม่นางลู่ซินถงแล้ว ตัวเขานั้นก็ได้นึกถึงลูกสาวของเขาที่ได้ตายไปนะครับ เหมือนกับว่าแม่นางลู่ซินถงผู้นี้คล้ายคลึงกับลูกสาวของเขา ก็เลยได้พูดบอกกับแม่นางลี่ซุนถงไป ถ้าเกิดว่าเจ้ามาเป็นลูกศิษย์ของข้า ข้าจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต เจ้าเต็มใจที่จะกลายมาเป็นลูกศิษย์ของข้าไหม ทางด้านของพระเอกในตอนนั้นเองก็รู้สึกงงเหมือนกันนะครับ เพราะปกติแล้วท้าวโสภิตเป็นคนที่นิ่งสุขุมไม่อยากจะพูดคุยกับใครเลยแม้แต่น้อย แต่ในตอนนี้มีรอยยิ้มออกมา แถมก็ยังพูดคุยกับแม่นางลูกซินถง เหมือนกับพูดคุยกับลูกสาวของตัวเองอีกด้วย ตัวเขาเองก็เลยแบบมีความสงสัยเล็กน้อยนะครับผม แต่ถ้าว่าพระเอกนั้นก็ไม่อยากที่จะให้แม่นางลู่ซินถงนั้นไปฝึกวิชาพิษกับท่านโสภิตนะครับ เนื่องด้วยถ้าเกิดว่าเป็นหญิงสาวสวยงามนะฮะ มีพิษอยู่ในร่างกาย เกรงว่าโตขึ้นในอนาคต ก็คงจะไม่มีชายใดกล้าเข้าใกล้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าว่าพระเอกนั้นก็ไม่อยากที่จะตอบปฏิเสธไป ก็ได้ตอบกับท่านโสภิตไปเพียงแค่ว่าลู่ซินถงนั้นเป็นคนที่ไม่ได้มีพรสวรรค์ความสามารถ ตัวเธอไม่สามารถกลายเป็นผู้ฝึกยุทธได้ เกรงว่าถึงแม้ว่าท่านจะสอนวิชาพิษให้แก่เธอ ตัวเธอคงจะไม่สามารถใช้วิชาพิษได้เหมือนกัน แต่ทางด้านของท้าวโสภิตก็ได้บอกไปทำไมว่าลู่ซินถงนั้นจะไม่สามารถใช้วิชาพิษได้ เพราะร่างกายของเธอเป็นร่างกายพิษที่มาจากต้นกำเนิดอยู่แล้ว เกิดมาเธอนั้นก็มีร่างกายพิษของเธออยู่เลย ถ้าเกิดว่าเธอนั้นไม่สามารถที่จะปลุกพลังพิษของเธอออกมาได้ เกรงว่าก็คงจะมีระยะเวลาไม่เกิน 20 ปี ตัวเธอนั้นก็คงจะต้องตายอย่างแน่นอนจึงทำให้ทางด้านแม้กระทั่งพระเอกรวมถึงแม่นางฟางทั้งสองนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน ถึงแม้พระเอกจะรู้จักกับแม่นางลี่ซุนถงมาไม่นานก็ตาม แต่ในตอนนี้ก็รู้จักสนิทสนมกับเธอมากนะครับ เหมือนกับว่าน้องสาวแท้ๆของเขา ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่พอจะสามารถช่วยเหลือเธอได้ ให้มีชีวิตรอดต่อไป เขานั้นก็ได้เต็มใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งทางด้านของแม่นางฟางก็พอจะสามารถรับรู้ถึงอาการป่วยของเธอมาก่อนอยู่แล้ว เพราะเคยได้ยินพ่อของเธอได้พูดมาว่า นางลู่ซินถงนั้น ตัวเธอนั้นมีร่างกายที่ป่วยมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยไม่สามารถกลายเป็นผู้ฝึกยุทธได้ไม่คิดเลยว่าจะกลายเป็นร่างกายพิษตั้งแต่ต้นกำเนิดแบบนี้นะครับ โดยท่านโสภิตก็ได้พูดให้กับพระเอกได้เชื่อมั่นมั่นใจเขานะครับ โดยปกติแล้วตัวเขานั้นไม่ใช่ร่างกายพิษแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นผู้ฝึกวิญญาณที่พยายามใช้วิชาพิษเท่านั้นนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขานั้นก็เลยกลายเป็นผู้ฝึกยุทธและก็ผู้ฝึกวิญญาณในการใช้วิชาพิษนั่นเอง แต่ว่าแม่นางลู่ซินทงก็ได้แตกต่างจากไป ตัวเธอนั้นมีร่างกายพิษตั้งแต่ต้นกำเนิด ถ้าเกิดว่าฝึกฝนวิชาพิษจากเขาไปเรื่อยๆแล้วล่ะก็ เกรงว่าอนาคตตัวเธอนั้นจะแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขานั้นเป็นอยู่ในตอนนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งอนาคตก็อาจจะไร้ขีดจำกัดไปเลยทีเดียวนะครับผม ทางด้านของเพกได้ยินเช่นนี้ ก็ได้กล่าวขอร้องท่านโสภิตไป ถ้าเกิดว่าท่านพอที่จะสามารถช่วยเหลือเธอได้ ให้เธอนั้นมีชีวิตรอดต่อไป ถึงแม้ว่าจะเป็นวิชาพิษก็ตาม ตัวข้านั้นก็ยอมเต็มใจเหมือนกัน ท่านอุโสพิษก็เลยได้พูดบอกกับนางลู่ซินถงไป ตัวเจ้าเต็มใจจะได้กลายเป็นศิษย์ของข้าหรือเปล่า ข้าจะสอนให้เจ้านั้นแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตแน่นอน ทางด้านของแม่นางลู่ซินถงก็ได้ถามกับท่านโสพิษไป ถ้าเกิดว่าตัวท่านนั้นสามารถที่จะช่วยให้ข้าแข็งแกร่งกว่าพี่ชายของข้า ตัวข้านั้นก็จะเต็มใจในการกลายเป็นศิษย์ของท่าน เพราะอนาคตข้านั้นก็อยากจะแก้แค้นให้กับพ่อของข้า และก็อยากจะปกป้องพี่ชายของข้าให้ได้เหมือนกัน ท้าวโสภิตก็ได้ตอบยืนยันไปนะครับ ข้าจะทำเช่นนั้นให้ได้เหมือนกัน ภายในระยะเวลาไม่เกิน3 ปี ต่อจากนี้ไปเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าพี่ชายของเจ้าแน่ๆ ท้ายที่สุดแล้วแม่นางลู่ซินถง ตัวเธอเองก็ได้คุกเข่าคารวะ และก็ได้กลายเป็นลูกศิษย์ของท้าวโสภิตไปเหมือนกันนะครับผม ซึ่งท้าวโสภิตก็จะเลี้ยงเธอให้เหมือนกับลูกแท้ๆนะครับ เพราะตัวเขาเองก็เห็นแม่นางลู่ซินถงเหมือนกับลูกของเขาเหมือนกันนะครับ ก็จะรักและก็ทนุถนอมเธอเป็นอย่างดีต่อจากนี้ แต่ทว่าก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับท้าวโสภิตก็ยังได้ทำกับแม่นางฟางไปนะครับ เนื่องด้วยที่ในด้านความสามารถพรสวรรค์ของเธอก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ว่าตัวเขานั้นก็พอที่จะมีวิธีในการช่วยเธอนั้นให้กลายเป็นระดับยอดยุทธนะครับ แต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถของเธอเองนะครับ ว่าจะสามารถฝึกตนไปอยู่ในระดับยอดยุทธได้หรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆก็ไม่ต่ำไปกว่าปรมาจารย์6ดาวแน่นอนนะครับ เป็นคำมั่นสัญญาที่ท่านโสภิตได้ให้คำมั่นสัญญากับแม่นางฟางเอาไว้ เพราะก็อยากจะมีหญิงสาวนะครับมาช่วยในการเลี้ยงแม่นางลู่ซินถงเหมือนกันนะครับเพราะตัวเขาก็คงอาจจะไม่ได้อยู่กับเธอได้ตลอดเวลานะครับสุดท้ายแล้วแม่นางฟังก็ได้ตอบตกลงไปเหมือนกันตัวเธอในตอนนี้มีความแข็งแกร่งเพียงแค่ระดับนักรบ5ดาวถ้าเกิดว่าภายในระยะเวลา2ปีทางโซพิสสามารถทำให้เธอนั้นกลายเป็นระดับปรมาจารย์ขั้น6ดาวได้ตัวเธอนั้นก็คงจะต้องเต็มใจอยู่แล้วนะครับและหลังจากที่พวกเขาได้พูดคุยอะไรกันเสร็จสับแล้วเรียบร้อยนะครับพระเอกนั้นก็ได้แยกตัวออกจากไปเพราะตัวเขาจำเป็นจะต้องฝึกฝนเสริมความแข็งแกร่งให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกันนะครับในตอนเองพระเอกก็นำเอาน้ำยาจิตวิญญาณของเขาออกมานะครับเพราะในตอนนี้พลังยุทธของเขาไปอยู่ในระดับขั้นก้าวสูงสุดแล้วนะฮะเหลือเพียงแค่พลังจิตวิญญาณในตอนนี้จะไปอยู่ระดับขั้นก้าวสูงสุดได้นะครับก่อนที่เขานั้นจะได้เลื่อนขึ้นไปสู่ในระดับปรมาจารย์ได้นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้พระเอกก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องไปอยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้น1ดาวให้จงได้ก่อนที่เขานั้นจะได้นำเอาเตียงโยกออกมาดูดซับของเหลวจิตวิญญาณเข้าไปในร่างกายในทันทีนะครับซึ่งในด้านพรสวรรค์ความสามารถของเอกที่เป็นร่างกายยินยางอยู่แล้วรวมถึงเตียงหยกวิญญาณที่มีอยู่นะครับตัวเขาเลยสามารถดูดซับพลังได้อย่างรวดเร็วนะครับจนระยะเวลาผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นในตอนนี้พระเอกก็สามารถฝึกตนได้สำเร็จตัวเขานั้นสามารถฝึกตนไปอยู่ในระดับปรมาจารย์ขั้น1ดาวได้แล้วนะครับแต่ว่าพระเอกก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังในร่างกายของเขามันเข้มข้นเป็นอย่างมากนะครับผมถ้าเกิดว่าต่อสู้จริงๆเกรงว่าในระดับปรมาจารย์9ดาวขั้นนั้นก็ยังสามารถรับมือได้เหมือนกันเรียกได้เลยว่าถึง9ระดับเลยทีเดียวนะครับที่พระเอกนั้นสามารถต่อสู้ได้นะครับและในตอนนั้นเองพระเอกนั้นก็คิดว่าในตอนนี้เขาก็คงจะต้องมุ่งเดินทางออกไปยังด้านนอกแล้วเพื่อที่จะบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพวกเขามีเท่าโสไหมในการเข้าร่วมนิกายของพวกเขาในตอนนี้นะครับแถมทางด้านของพระเอกที่มุ่งเดินทางออกมายังด้านนอกแล้วก็ได้มาเจอกับแม่นางลู่ซินถงเหมือนกันนะครับตัวเธอนั้นก็แบบว่าเป็นห่วงพระเอกมากๆนะครับเพราะทุกๆครั้งที่พระเอกนั้นไปฝึกฝนก็ใช้ระยะเวลาหลายวันพอสมควรในการดูดซับพลังตัวเธอก็เลยคิดถึงพระเอกมากนะครับพอได้มาเจอกับพี่ชายก็ต้องรีบเข้ามากอดพระเอกเลยแต่ก็นนว่าทางด้านของนายน้อยจางก็ได้มารายงานกับเอกได้รับรู้เหมือนกันนะครับผมว่าในตอนนี้ทั้งโซทั้ง3พวกเขานั้นก็อยากจะเรียกพระเอกไปพูดคุยนะครับเพราะหลังจากที่พวกเขานั้นได้รับรู้ว่าพระเอกพาใครบางคนเข้าร่วมนิกายมาแต่ก็ยังไม่ได้บอกพวกเขาก็เลยอยากที่จะให้พระเอกนั้นมาอธิบายให้กับพวกเขานั้นได้รับรู้ว่าเรื่องมันเป็นมาอะไรยังไงนั่นเองนะครับทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้ขัดอยู่แล้วเพราะตัวเขานั้นก็อยากจะบอกทุกคนเหมือนกันว่าธนุโสพิษนั้นกลายเป็นธนุโสประจำนิกายของพวกเขาต่อไปนะครับพระเอกนั้นก็ได้มุ่งเดินทางไปที่ห้องโถงประจำตระกูลในทันทีนะครับโดยในตอนนี้ก็จะมีเหล่าธนุโสทั้ง3คนพวกเขานั้นก็ได้มาต้อนรับรอพระเอกอยู่แล้วรวมถึงเหล่าศิษย์สาวกอีกหลายคนนะครับได้มายืนมุงที่ในห้องโถงแห่งนี้เพื่อที่จะให้พระเอกนั้นอธิบายนะครับทางด้านของพระเอกก็ได้บอกไปว่าในตอนนี้เขานั้นก็ได้พาคนคนหนึ่งมาจริงๆซึ่งก็จะเป็นท่านลุงของเขาคนคนนี้แข็งแกร่งมากๆตัวเขานั้นจะรับเข้ามากลายเป็นพระท่านโสประจำนิกายของพวกเราหรือว่าท่านโสประจำสำนักไฟลิงนั่นเองนะครับ แต่ทางด้านของท่านโซฮวงและก็ท่านโซโจทั้งสองนั้นก็ไม่ได้ยอมแต่อย่างใดเพราะพวกเขานั้นก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับจะพาคนอื่นๆเข้ามาร่วมในการสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่ได้ผ่านเขาเลยพวกเขานั้นก็จะไม่เต็มใจเหมือนกันนะครับจนทางด้านของพระเอกนั้นก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะเขานั้นก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะพาท่านโสพิษกลายมาเป็นท่านอาวุโสประจำสำนักคนใหม่ต่อจากนี้นะครับซึ่งทั้งสองก็พยายามคัดค้านอย่างเต็มที่จนในตอนนั้นเองก็จะมีเสียงใครบางคนก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเจ้าไม่ยอมรับข้าในการเป็นท่านโสประจำนิกายอย่างนั้นหรอพวกเจ้ามีความสามารถขนาดไหนกันแน่ที่จะไปเสดให้ข้านั้นกลายเป็นท่านโสประจำนิกายเฟยหลิงของพวกเจ้าทางด้านของทั้งสองที่ได้เจอพระเอกแล้วรวมถึงเหล่าศิษย์สาวกคนอื่นๆที่ได้เห็นออร่าพลังที่ท่านโสพิษนั้นได้ปลดปล่อยออกมาพวกเขาถึงแม้ว่าจะไม่สามารถสัมผัสได้นะครับว่าท่านโสพิษแข็งแกร่งในระดับไหนกันแน่แต่ว่าออร่าพลังที่ได้ปลดปล่อยออกมาแม้แต่ทางพวกเขาที่อยู่ในระดับยอดยุทธนั้นก็รับรู้ได้เลยว่าคนคนนี้แข็งแกร่งจริงๆแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขานั้นจะสามารถรับมือได้เพียงแค่ความคิดของชายหนุ่มผู้นี้เกรงว่าก็สามารถจัดการฆ่าพวกเขาได้เลยนะครับถึงแม้ทางด้านของทั้งสองก็เลยแบบไม่กล้าที่จะพูดอะไรไปนะครับแต่ว่าทางโสภิตก็ยังไม่ได้อธิบายไปนะครับผมว่าตัวเขานั้นเป็นใครมาจากไหนในตอนนั้นเองก็จะมีชายหนุ่มผู้หนึ่งนะครับได้มารายงานบอกกับพระเอกว่าในตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วมันมีกลุ่มคนจากนิกายลวดเจียนพวกเขามุ่งเดินทางมาถึงยังนิกายของพวกเขาแถมคนพวกนั้นก็ยังพาศิษย์มานับร้อยคนเพื่อมาบุกเข้าโจมตีนิกายของพวกเขาอีกด้วยทางด้านของท้าวโสหวงรวมถึงท้าวโสโจทั้งสองมีสีหน้าที่เป็นกังวลมากกว่าเดิมนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีเหล่าศิษย์สาวกจากนิกายลัวเจียนบุกเข้ามาเพื่อมาพูดคุยกับพวกเขาแต่ว่าพระเอกก็ได้ทำการโจมตีเธอจนได้รับบาดเจ็บและก็ยังจับชายหนุ่มศิษย์สาวกที่เป็นศิษย์ชั้นในของนิกายลัวเจียนไปอีกด้วยไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงพวกนั้นก็คงจะมาที่นี่เพื่อมาแก้แค้นให้กับศิษย์สาวกของพวกเขาเป็นแน่นะครับทางด้านของท่านโสหวงรวมถึงท่านโซโจก็เลยได้บอกกับท่านโสพิษไปว่าวันนี้จะให้เจ้าแสดงความแข็งแกร่งของเจ้าถ้าเกิดว่าเจ้าสามารถขับไล่จัดการคนพวกนั้นไปได้ข้าก็จะไม่คัดค้านให้เจ้าเป็นท้าวโสประจำนิกายของพวกเราเหมือนกันทางด้านของท่านโสภิตก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากห้องโถงประจำตระกูลเพื่อที่จะไปจัดการกับคนพวกนั้นเหมือนกันนะครับให้ตอนนี้พระเอกเองก็ได้มุ่งเดินทางตามกันออกไปนะครับแถมพอพวกเขามุ่งเดินทางออกมายังด้านนอกแล้วก็ได้มาเจอกับท่านโสใหญ่ของนิกายลั่วเจี้ยนนะครับหรือว่าเจ้านิกายลั่วเจี้ยนนั่นเองความแข็งแกร่งในระดับยอดยุทธเขานั้นที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วเขานั้นก็ได้กล่าวถามพระเอกไปว่าความแข็งแกร่งของเจ้าอยู่เพียงแค่ระดับขั้นปรมาจารย์หนึ่งดาวเท่านั้นแต่ได้กลายเป็นเจ้านิกายคนใหม่ของสำนักเฟยหลิงสำนักเฟยหลิงของพวกเจ้าตกต่ำจนต้องเอาเด็กคนหนึ่งมาเป็นเจ้านิกายของพวกเจ้าอย่างนั้นหรอทางด้านของพระเอกเองก็ไม่ได้พูดอะไรไปมากนะครับผมเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่ยืนนิ่งๆเท่านั้นแต่ว่าทางโสภิตนั้นก็โกรธเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาพูดกับเจ้านิกายของพวกเขาแบบนี้ตัวเจ้ามีความสามารถขนาดไหนกันแน่ที่กล้ามาดูถูกเจ้านิกายของพวกเรา วันนี้พวกเจ้าจะไม่มีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียวทำให้ทางด้านของเจ้านิกายลัวเจียนตัวเขาที่ได้หันไปเจอกับชายชราผมขาวชุดดำผู้นี้แล้วเขานั้นก็รู้สึกมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปนะครับมีสีหน้าที่เป็นกังวลเป็นอย่างมากพอหลังจากที่ได้สัมผัสถึงความสามารถของคนคนนี้ตัวเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงระดับพลังแต่กลิ่นอายออร่าพลังที่ได้ปลดปล่อยออกมานั้นแข็งแกร่งเลยจริงๆนะครับในตอนนั้นเองก็เลยแบบมีความเกรงกลัวนะฮะก็เลยได้พูดบอกกับท่านโสพิษไปพวกเรามาที่นี่เพื่อมาตามสิทธิ์ของพวกเรากลับเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยากให้พวกเราออกไปจากที่นี้ตัวข้าก็เต็มใจในการพาศิษย์ทั้งหมดของข้าออกไปจากที่นี่โดยไม่คัดค้านเหมือนกันแม้กระทั่งเหล่าศิษย์สาวกของนิกายลัวเจียนพวกเขานั้นก็ตกใจเหมือนกันนะครับปกติแล้วเจ้านิกายของพวกเขานั้นเป็นคนที่หยิ่งผยองไม่คิดยอมใครเลยแม้แต่น้อยแต่พอได้มาเจอกับท่านโสผู้นี้แต่มีสีหน้าที่เป็นกังวลและก็เกรงกลัวและก็ยังคิดที่จะออกไปจากสถานที่แห่งนี้โดยไม่คิดเอาคืนอีกด้วยนะครับทำให้ทางด้านของพวกเขาเองก็เลยเป็นกังวลมากๆเลยนะครับผมว่าการที่ต่อสู้ในครั้งนี้พวกเขาก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้กับท้าวโสผู้นี้เป็นแน่นะครับแต่สุดท้ายแล้วทางด้านของท้าวโสชุดดำหรือว่าท้าวโสพิษตัวเขาเองก็ไม่ยอมอยู่แล้วการที่เจ้ามาดูถูกเจ้านิกายของพวกเราและก็ยังคิดที่จะโจมตีนิกายของพวกเราอีกวันนี้พวกเจ้าจะไม่มีสิทธิ์ในการออกไปจากที่นี้ได้แม้แต่คนเดียวอย่างแน่นอนพวกเจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ทั้งหมดเท่านั้นทางด้านของท้าวโสลัวเจียนหรือว่าเจ้านิกายลัวเจียนเขานั้นที่ได้รับรู้ได้แล้วนะครับว่าท่านโสผิดผู้นี้ไม่ยอมให้พวกเขานั้นออกไปจากที่นี้วันนี้ถึงแม้ว่าข้านั้นจะต้องตายข้าก็จะลากคอให้พวกเจ้านั้นตายไปด้วยกับพวกเราเหมือนกันถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่รู้นะฮะว่าท่านโสพิษนั้นแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคิดนี้ก็คงไม่รอดนะฮะจำเป็นจะต้องสู้ตายเท่านั้นทำให้นิกายเฟยลิงนั้นสูญเสียได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก่อนที่ท่านโสหรือว่าเจ้านิกายลัวเจียนเขาจะได้สั่งให้เหล่าศิษย์สาวกของพวกเขาทุกคนทำการพุ่งเข้าโจมตีนิกายเฟยลิงไปนะฮะแต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมนะครับพระเอกก็ได้สั่งให้เหล่าศิษย์สาวกของพวกเขาทุกคนเหมือนกันในการเข้าโจมตีต่อสู้สวนกลับเพื่อปกป้องนิกายเฟยลิงของพวกเขาให้จงได้แต่ว่าใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ part ที่ 41 นะครับทุกคนสำหรับ part นี้ EP นี้ก็กำลังสนุกกันเลยทีเดียวนะครับ part หน้า EP หน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ